ค่ะ แป้งร่ำเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การไปฝึกงานที่โรงแรมมานะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแป้งไปฝึกงานที่โรงแรมมาได้ประมาณสองปีแล้ว เออ คือมันผ่านมาสองปีแล้วนะคะ เพิ่งจะมาทำคลิป เพราะว่าจริงๆอ่ะมี plan ว่าจะทำแบบหลังจากฝึกเสร็จก็จะทำเลย แต่ว่าก็ด้วยปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็ดอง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 นะคะ จนเนี่ยก็เลยแบบไปเปิดเจอว่า เอ้า เคยทำแบบว่าคลิปรวมตอนที่อยู่ในโรงแรมเอาไว้ ก็เลยแบบเออเออเออก็เลยจะเอามาทำนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์นะคะ เป็นแนวทาง guideline สำหรับใครที่กำลังจะไปฝึกงานที่โรงแรมนะคะ แล้วก็แผนกที่แป้งได้ไปฝึกเป็นแผนก Front Office นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าโคตรสนุกเลย แล้วก็แบบอยากจะไปทำอีกมากๆๆอายุตอนนั้นที่แป้งไปฝึกอายุ สิบเก้า นะคะ ก็คือเรียนปวส ปีหนึ่งนะคะ ไปฝึกเอ่อเทอมที่สองของภาคเรียน คือปวส มันจะเป็นสี่เทอมนะคะ สองปีใช่ไหม ก็จะแบ่งเป็นเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสามเทอมสี่ ซึ่งแป้งเรียนหนึ่งเทอม แล้วก็เทอมที่สองกับสามไปฝึกนะคะ แล้วก็กลับมาเรียนเทอมที่สี่นั่นเองค่ะ อันนี้คือได้รับการอนุญาตจากฝ่าย เอช อาร์ ของทางโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ ก็คือขออนุญาตไว้นานมากเวอร์ ก็เพิ่งจะมาทำก็ตอนนั้นเนี่ยทางวิไลเขามีโจทย์ให้แบบไปหาฝึกงานตามที่ต่างๆ อาจจะเป็นให้ทางวิไลหาเองก็ได้ หรือจะเป็นตัวเราที่ไปหาโรงแรมเองก็ได้นะคะ แป้งก็เลยเลือก choice ก็คือแป้งตามหาโรงแรมที่จะฝึกเองก็โรงแรมที่แป้งเริ่มไปฝึกนะคะ เป็นโรงแรม โภคีธรากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทนะคะ เป็นโรงแรมห้าดาวนะคะ ว่ามีญาติที่อยู่กระบี่พอดี ก็เลยอยากไปฝึกที่นั่นนะคะ แล้วก็เอ่อด้วยความที่แป้งรู้สึกว่าถ้ามันเป็นห้าดาวมันน่าจะเป็นเป็น feel เหมือนแบบเป็นเครดิตให้เราได้ดีในอนาคต แล้วก็น่าจะได้ฝึกความกดดันหรือว่าความเล่นใหญ่อลังการอะไรต่างๆอะไรเงี้ย น่าจะน่าจะได้เยอะ แล้วก็เลยมีความแบบต้องได้ที่นี่อะไรอย่างนี้ ทีนี้นะคะ ตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ แป้งเตรียมตัวแบบเยอะมาก ก็คือศึกษาข้อมูลเลยว่าใครเป็นเจ้าของ มันเป็นเครือข่ายอะไรยังไงแบบไหน ศึกษาไปเยอะมาก แล้วก็เตรียมซ้อมเยอะเวอร์ แต่ แต่ที่ลืมคิดไปนะคะ ด้วยมันเป็นโรงแรม เพราะฉะนั้นมันจะต้องสัมภาษณ์ต้องมีภาษาอังกฤษด้วยดิเออ แต่ไม่ได้ซ้อมภาษาอังกฤษไป ซ้อมเป็นภาษาไทยสวยหรูมากทุกคน ประโยคโคตรเป๊ะปัง กล้าพูดแต่แบบประโยคเป๊ะปังมาก แต่ว่าเขาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ เริ่มเลย โอเคค่ะ เริ่มสัมภาษณ์แล้วนะคะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษจากนั้นเลย ไม่มีภาษาไทยแม้แต่อันเดียว เราก็เลยรู้สึกแบบ ในใจตอนที่สัมภาษณ์คือเชี่ยแล้วไง เป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้ก็จริง เป็นคนมั่นก็จริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีความรู้หรือว่าคลังคลังคำศัพท์ในหัวมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นไง เราก็เลยแบบ เอาวะ ทำให้เต็มที่ เราก็เลยพูดออกไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันถูกแกมมาเลยหรือเปล่า เราเราคิดแค่ว่าหวังว่าคนที่เขาฟังเราอ่ะ เขาจะเข้าใจแบบเดียวกับที่เราอยากจะสื่อ แค่นั้นเลย คิดแค่นั้นแบบได้แต่ภาวนาในใจตอนที่พูดว่าเข้าใจแบบที่ฉันอยากจะสื่อเถอะนะ ก็สัมภาษณ์ไปสองรอบนะคะ คือจะเป็นรอบ เอช อาร์ ก่อน ถ้าเราผ่านในฝ่ายของ เอช อาร์ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะไปอยู่ที่แผนกนั้นๆ ก็จะเป็นหัวหน้าแผนกสัมภาษณ์เรา ซึ่งแป้งก็ผ่านนะคะ ในวันเดียวเลย แล้วเขาก็บอกว่าเออพี่รับน้องนะ แล้วก็ให้แป้งไปฝึกในส่วนของ Front Office ตามที่แป้งแจ้งไปแล้วแป้งอยากไปฝึกแผนกนี้ แล้วก็ไปฝึกในตำแหน่งของ Lobby Host นะคะ ก็คือเป็น feel เหมือน ชะนีน้อยนางหนึ่งที่เดินไป make friend กับแขก แล้วก็ทำให้แขกรู้สึกผ่อนคลายสบายใจระหว่างอยู่โรงแรมนะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะ เป็นเป็นพนักงานตัวเล็กตัวน้อยที่แบบ Hi Hi guys เป็นไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ย เออทำให้เขา relax ผ่อนคลาย แต่ว่าหน้าที่ที่จะแบบทำการเช็คอินหรือว่าเช็คบิลอะไรต่างๆ จะเป็นของ resort host ซึ่งจะเป็นพี่พนักงานที่แบบเป็น staff ของโรงแรมจริงๆอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าแป้งได้ฝึกในส่วนนั้นไหม ก็ได้ฝึกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้าที่หลักๆ จะไม่จะไม่ใช่ตรงนั้น จะเป็นในส่วนของการไป escort แขก เป็นในส่วนของการเสิร์ฟน้ำเป็นในส่วนของการช่วยเหลือพวกแบบ little things แบบเล็กๆ น้อยๆซะมากกว่านะคะ หน้าที่ของแป้งอะไรโรงแรมเนี่ยเขาจะทำงานเป็นกะนะคะ เป็น shift แบบว่าเช้าสายบ่ายเย็นแล้วก็ทำงาน สิบ ชั่วโมงรวมพักเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีอยู่ สาม กะหรือ สี่ กะได้ที่แป้งไปเจอนะ ย้อนไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องในอดีตนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังมันเป็นยังไงอยู่หรือเปล่านะ ก็คือมันจะมีกะที่แบบแบ่งได้เป็นหลักๆ ก็คือมันจะมีเช้าเสริมแล้วก็บ่ายนะคะ แล้วก็มี night shift ใช่ปะเช้าที่แป้งเคยเข้านะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ เจ็ดโมงนะคะ แล้วก็จะมีเวลาพักครั้งเดียวคือตอนเที่ยงนะคะ หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เลิกงานอีกทีนับไป เลิกงานห้าโมงนะคะ อืม แล้วก็ shift เสริมก็คือจะได้พักสองครั้งคือจะเข้าตอน สิบโมง ก็จะได้พักเที่ยงนะคะ แล้วก็เลิกงานสองทุ่มไง เข้า สิบโมงก็จะมีพักเที่ยงครึ่งชั่วโมง แล้วก็พักมื้อกินข้าวตอนเย็นนะคะ ตอนประมาณ สี่ห้าโมงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ พักอย่างละครึ่งชั่วโมงถ้าใครเข้า shift เสริมนะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นกะบ่ายก็จะได้พักรอบเดียวค่ะ ก็คือเป็นมื้อเย็นนะคะ แล้วก็เลิกอีกทีประมาณห้าทุ่มสี่ทุ่มว่ากันไปประมาณนี้นะคะ benefit ที่แป้งได้จากโรงแรมนะช่วงนั้นโควิดมันระบาดค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะคะ ในส่วนของ budget ค่าตอบแทนแป้งก็เลยไม่ได้ แต่อันนี้คือเรามีการดีลตกลงกันไว้แล้วนะคะ ว่าแบบเออแป้งก็ถามว่าเออมี budget มีให้ไหมเขาบอกไม่มีให้ ซึ่งตรงเนี้ยเราเลือกได้เลยว่าเราจะไปฝึกเขาไหมหรือจะไม่ฝึกก็ได้แต่แป้งเลือกที่จะไปฝึกนะคะ เพราะว่าแป้งแบบเป้าหมายแป้งก็ตั้งไว้แล้วว่าฉันต้องฝึกโรงแรมนี้อะไรอย่างงี้ แล้วก็ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลยโอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่ายังไงก็เป็นนักศึกษามาฝึกประสบการณ์โอเค แต่ว่าเขาก็จะมียูนิฟอร์มให้นะคะ มีที่พักให้มีข้าวอาหารกลางวันอะไรให้นะคะ ถามว่าแล้วโอเคไหม ซึ่งพอไม่ได้ budget ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้แต่ที่ว้าวก็คือมันเป็นงานโรงแรมแล้วเรา escort ใช่ปะเงินส่วนใหญ่ที่ได้ก็เลยจะได้มาจากแขกที่เวลาไปส่งแขกที่ห้องนะคะ เขาก็จะแบบเอาให้แบบ ยี่สิบ บาทบ้าง ห้าสิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อย บ้าง ห้าร้อย บ้าง สามร้อย บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันไหนแขกมาเยอะๆแบบ สิบยี่สิบ ห้องแล้วก็แบบเราไปส่งแบบ สิบยี่สิบ ห้องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แบบเกือบถึงพันอยู่นะ แต่ว่าก็ได้ไม่บ่อยนะ เพราะว่ามันโควิด แขกมันเข้าพักน้อย ซึ่งจะบอกเลยว่ากิจกรรม activity ที่ทำในโรงแรมมีเยอะมาก แล้วแป้งเข้าร่วมกิจกรรมแบบแทบทุกอันที่สามารถทำได้ เพราะแป้งเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากๆ ดังนั้นแป้งโคตรสนุกเลยกับโรงแรมนี้สิ่งที่แป้งโคตรสนุกคือการได้ใส่ชุดหลาย ๆ แบบ คือชุดหน้า front มันจะเป็นชุดไทยประยุกต์ที่แบบห่มสไบใช่ปะมันไม่ได้มีแค่สีแดง มันมีสีเหลือง สีฟ้า สีชมพู ซึ่งก็ลองทุกสี แล้วก็มีรำ Candle Ritual เลยค่ะ ทุกๆหกโมงครึ่งหรือห้าโมงครึ่งประมาณนี้จำไม่ได้แล้วประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ห้าโมงครึ่งก็หกโมงครึ่งเขาจะแบบเป็นรำเทียนประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของฝรั่งเศสกับไทยมาผสมกัน เราก็จะไปรำนะคะ บางทีก็จะใส่ชุดแบบเป็นเกาะอกบ้าง บางทีก็จะเป็นชุดสีสีเขียวสีชมพูว่ากันไป บางทีก็เป็นเป็น feel แบบ ห่มสไบสีขาวนวลอะไรอย่างเงี้ยถือเทียนรำอุ้ยสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมันมาก มีรูปกลับมาใส่กรอบอะไรเยอะมากเลย แล้วแบบโคตรสนุก แล้วก็ช่วงปีใหม่ก็ ก็ไปเต้นเขาดาวกับเขาค่ะ ไปไปเป็นจินนี่จ๋านะคะ แล้วก็ใส่ชุดแซนตี้ด้วย คือ ประสบการณ์ไปทำงานคือแบบโคตรสนุก คือมันได้ใส่ชุดหลากหลาย แล้วก็ได้ลองไปฝึกช่วยงานในแผนกของแม่บ้าน แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ แล้วก็ได้ลงไปฝึกช่วย เอฟ แอนด์ บี ที่ครัวอาหารเช้า ไปฝึก เอฟ แอนด์ บี ไปช่วยเสริมเขาเพราะว่าพนักงานขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวแป้งจะ insert ขึ้นคลิปที่เคยรวบรวมไว้ตอนที่อยู่โรงแรมให้ดูนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปเข้างานกันนะคะ วันนี้เข้างานเจ็ดโมงเช้าค่ะก็จริงๆแล้วแป้งเริ่มมาถึงที่ทำงานก่อนหน้านั้นประมาณสองชั่วโมงได้นะคะเผื่อเวลาแต่งตัวทำผมเปลี่ยนชุดนะคะ เช้าๆแบบนี้ในช่วงโควิดด้วยก็ก็จะเงียบๆแบบนี้เลยค่ะก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ พนักงานก็จะไม่มีใครมีแค่แป้งนะคะ วันนี้อะนะอืม อันดับแรกที่ทำเลยก็คือจะ print checklist นะคะ เพื่อกันไว้ว่าตัวเองจะได้ไม่ลืมไงว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ก็จะได้ติ๊ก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 ทำให้เสร็จไปแล้ว แล้วก็จะปริ้นรายชื่อแขกที่จะเช็คเอาท์วันนี้นะคะ คือจะเป็น departure guest นั่นเองค่ะ เพื่อจะได้เตรียมตัวถูกนะคะ ว่าเอ้ยมีห้องไหนบ้างนะคะ ที่ขอ late check out มีห้องไหนบ้างนะคะ ที่จะมีแขกมาพักต่อในวันนี้เราจะได้เอ่อเตรียมกับคุณแม่บ้านให้ถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็จะทำการ recheck ด้วยค่ะว่ามีแขกที่จะเช็คอินวันนี้มีใครบ้างที่เพิ่งเข้าจองห้องพักไปเมื่อคืน เราจะได้ทำการ์ดหรือว่าเตรียมของต้อนรับให้ได้ทันเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมานับตังค่ะ นับตังเราจะนับทุกเช้าทุกบ่ายทุกเย็น ถ้าหากว่าตังหายตังขาดเราจะต้องตามหาที่มาที่ไปให้เจอนะคะ ถ้าไม่เจอมันจะเกิดปัญหากับเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานับตังเสร็จนะคะ แล้วก็ print departure เสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะมาเช็คบริเวณโดยรอบของล็อบบี้นะคะ ว่ามันถูกจัดเรียงไว้สวยงามหรือยัง หมอนสวยยัง เก้าอี้สวยยัง มีขี้นกเยอะไหมเนื่องจากว่าโรงแรมเนี้ยล็อบบี้มันเป็นแบบ open air นะคะ เพราะฉะนั้นขี้นกอะไรเงี้ยค่ะมาได้ตลอดเวลา เออ เราต้องคอยเช็คเรื่อยๆนะคะ พอมีพี่พนักงานเข้ามาเพิ่มแล้วอะค่ะ เราก็จะขอตัวเข้ามาอยู่หลังเคาน์เตอร์นะคะ มาเช็คตัว Welcome Drink นะคะ Welcome Drink ตัวนี้ค่ะ เราจะชิมทุกเช้าเลยนะคะ เพื่อเช็ครสชาติ ถ้าหากว่ารสมันเปลี่ยนไปเปรี้ยวไปอะไรเงี้ย เราจะเททิ้งเลยนะคะ แต่ถ้ารสชาติโอเคหวานกำลังดีได้ เราก็จะเทเทเทเตรียมใส่ถาดอย่างนี้ไว้เลยค่ะ บางวันก็จะเป็นอัญชัน บางวันก็เป็นตะไคร้ บางวันก็เป็นมะตูม แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นอัญชันนะคะ เพราะว่าอัญชันมันมีลูกเล่นเยอะกว่านั่นเองค่ะ ตอนนี้คือแป้งกำลัง recheck การ์ด วี ไอ พี อยู่นะคะ ว่ามีการย้ายห้องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเอ่อเราต้องดูว่า วี ไอ พี ที่เราทำการ์ดให้เขาเมื่อวานนี้ค่ะ เขายังอยู่ห้องเดิมไหม หรือว่ามีการเปลี่ยนห้องย้ายห้อง หรือว่ามีการจัดลำดับ วี ไอ พี ใหม่นะคะ เราต้อง recheck ทุกๆเช้าก่อนนำไปส่งให้กับ room service นะคะ ถ้าหากว่าจองพวกห้องที่แบบอย่างเช่นห้องสวีทที่แบบห้องละ เก้าพัน ห้องละหมื่นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการ์ดต้อนรับให้ แล้วก็มีขนมเค้ก มีอะไรอย่างเงี้ยต้อนรับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่ต้องเข้มงวดมากๆนะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดไปแม้แต่การเดียวก็คือ ระเบิดลงค่ะ ระเบิดลงรัวๆๆๆ แล้วแป้งก็จะปริ้น วี ไอ พี ที่จะมาเช็คอินในวันพรุ่งนี้ไปเผื่อๆด้วยนะคะ ให้กับ จี เอ็ม ไว้เซ็นนะคะ อันนี้จริงๆเป็นงานกะบ่ายนะ แต่ว่า คนมันน้อยนะคะ แป้งก็เลยช่วยๆกะบ่ายไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้กะบ่ายมา recheck เองอีกทีหนึ่งนะคะ เออ แล้วทางเราไม่ได้ทำแค่การต้อนรับสำหรับ วี ไอ พี นะคะ สำหรับแขกทั่วไปเราก็ทำค่ะเป็นจดหมายต้อนรับนะคะ ขนาด เอ สี่ ยาวมาก แล้วก็จะมาไล่ดูชื่อเลยนะคะ ว่าห้องนี้จองมานี่ชื่อคุณอะไร เราก็จะได้เขียนชื่อถูกว่าแบบ Bonjour welcome คุณ A นู่นนี่นั่น Bonjour welcome คุณ B นู่นนี่นั่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไว้ใน housekeeping box นะคะ ให้คุณแม่บ้านตอนที่เตรียมห้องเอาจดหมายไปวางไว้ให้ด้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทางเรา recheck เอกสารได้เรียบร้อยเราก็มาทำผ้าเย็นนะคะ ผ้าเย็นเนี่ยคือเราพับผืนต่อผืน ถ้าวันนี้มีแขกเช็คอิน ห้าสิบ คนก็พับ ห้าสิบ ผืน เช็คอิน ร้อย คนก็พับ หนึ่งร้อย ผืนนะคะ ซึ่งแป้งพับวันละร้อยกว่าผืนก็เคยทำมาแล้ว ซึ่งโอ้โหบอกเลยมือหงิกกันทีเดียว อันนี้คือเรากำลังเตรียมของแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ little thing ที่เราจะทำให้กับแขกที่จะเข้าพัก นอกจากจะมีเค้กที่ทางเราเตรียมกับทาง เอฟ แอนด์ บี ไว้ มีการ์ดที่เราได้จัดสรรไว้ แล้วก็มีเตียงที่เราเตรียมกับคุณแม่บ้านไว้แล้วเนี่ย เราก็จะทำพวกอย่างเช่นอาจจะเป็นเอารูปแปะกับห้องไว้หรือว่ารูปใส่กรอบอะไรก็แล้วแต่เงี้ยค่ะ เตรียมไว้ให้แขกด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าแขกมาเขาจะรู้สึก special ประทับใจนะคะ ซึ่งพวกนี้เป็น handmade ที่ทำมือต่อมือ คือแบบโอ้โห ทำกันแบบถ้าแขกมาเยอะๆก็คือทำกันมือหงิก แต่ว่าไม่ได้ทำด้วยความแบบจำใจนะ ทำด้วยความตั้งใจจริงๆ เพราะว่าแต่ละเคสที่มาคือเราพยายามที่จะทำการเซอร์ไพรส์การโชว์ในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีการ create เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในเซตที่เราได้ทำการจัดเซอร์ไพรส์ต้อนรับโชว์ให้กับแขกที่จะเข้าพักนะคะ แต่เดม สวยไหม สวยเนาะ หลังจากจัดเตรียมอะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงหรือบ่ายสามประมาณนี้ได้ค่ะ เราก็ทำการเคลียร์ไฟล์นะคะ ก็คือรวบรวมพวกเอกสารของแขกที่ทำการเช็คเอาท์ไปหมดแล้วนะ พวกเอกสารเนี่ยค่ะ มารวบรวมไว้ในปึกเดียว แล้วก็นำออกไปจากล็อกเก็ตนะคะ ไปไว้ที่ห้องเก็บเอกสารนะคะ เพื่อจะได้เตรียมพื้นที่ว่างสำหรับแขกที่จะมาเข้าพักเช็คอินในวันพรุ่งนี้วันถัดไปนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ทำการปริ้นเช็คอินสำหรับพรุ่งนี้ออกมาด้วยนะคะ มา recheck ว่าเอ้ยมี วี ไอ พี กี่ห้องอะไรยังไง มีเข้าพักกี่คน มีใคร request อะไรบ้างว่าแบบเอ้ยฉันแพ้กลูเตนนะ เอ้ยฉันเป็นแขกที่เคยมาพักโรงแรมนี้แล้วสองครั้ง เราก็จะมีการแบบเอ้ยคุณแม่บ้านคะอย่าลืมเตรียมทำเตียง welcome back อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ คือไม่ใช่แค่ว่าทำวันนี้จบเลย เราทำเผื่อวันพรุ่งนี้มาด้วย เราจะมีการ recheck ย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อกันความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ระหว่างวันที่มีแขกมาเช็คอินนะคะ เราก็ไป escort แขกค่ะ แต่ว่าแป้งไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนไป escort มานะ เพราะว่าเออ ก็อยู่กับแขกอะเนาะ ก็ต้องทำหน้าที่ทำงานเนาะ คงไม่ไม่ได้มีใครแบบไปถือกล้องอะไรอย่างเงี้ยให้มันคนละ feel กันนะคะ แต่ว่าคือพอหลังจาก escort แขกเสร็จแล้วเราก็จะมาทำงานอย่างที่บอกไปที่ให้ดูว่าแบบเอ้ยจัดจัดการ์ดบ้าง จัดห้องให้แขกบ้าง จัดไฟล์เก็บไฟล์บ้างอะไรก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะ ช่วงเนี้ย มันเป็นโควิดคนมันก็เลยจะโล่งๆน้อยๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหรือว่างานหลักๆที่เราจะทำในหนึ่งวัน หวังว่าทุกคนเห็นภาพกันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงประมาณสี่โมงหรือห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรำ Candle Ritual อย่างที่เคยบอกไปตอนต้นคลิปนะ เออ ก็มีที่ตอนคุณเอวาเขามารำอย่างงี้ใช่ปะ เขาก็มาทำ YouTube เขาใช่ไหม ตอนนั้นมันเป็นวันที่แป้งไปรำพอดีก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ร่วมเฟรมคุณเอวาแล้วก็สอนพี่เอวาด้วยอะไรอย่างงี้ ส่วนอันนี้คือเป็นคลิปอีกชุดหนึ่งที่แป้งได้ใส่รำเหมือนกันนะคะ เป็นชุดไทยสบายสีขาวที่โคตรโคตรสวยอะแป้งรู้สึกว่าแป้งใส่ชุดนี้แล้วสวยมาก แล้วแป้งก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่สวยที่สุดแต่แป้งใส่มา เออ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องไปร้านเช่าชุดไทยนะคะ เออ เลิศเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในห้องอาหารไวท์โลตัสนั่นเองค่ะ ถ่ายรูปมาเยอะมากนะคะ เพราะว่า ชอบโรงแรมนี้มากๆ ชอบที่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม แล้วก็แบบเห็นไหม เจอคุณจอยด้วยนะคะ แล้วก็เจอพี่เต๋อด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดที่เคยใส่ตอนอยู่โรงแรมนะคะ จริงๆมีเยอะมาก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาให้ดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแป้งเองนะคะ ในช็อตเล็กๆน้อยๆของรายการเปรี้ยวปาก ทุกคนเห็นไหม เห็นใครในชุดสีม่วงๆนั่นไหม ดิฉันเองค่ะ เห็นไหมนั่นดิฉันเองนั่นดิฉันเองค่ะ ชุดสีม่วงๆดิฉันเอง
จะบอกว่าภาษาอังกฤษแป้งร่ำอ่ะไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแป้งอ่ะเดิมทีแป้งกล้าพูดได้แบบว่าแป้งเป็นคนที่มั่นหน้าและก็ชอบภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นแป้งก็เลยมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษมากนะคะ แต่แขกที่เขามาพักอ่ะมันเป็นโรงแรมสไตล์ฝรั่งเศสใช่ปะและมันก็ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแขกที่มาพักอ่ะจะเป็นคนต่างชาติที่แบบพูดภาษาอังกฤษคล่อง บางคนเป็นคนฝรั่งเศส บางคนเป็นคนแอฟริกา บางคนเป็นคนญี่ปุ่น บางคนเป็นคนเกาหลี ที่พูดภาษาอังกฤษได้แบบ yes no okay แบบระดับเลเวลแบบ A แบบ beginner เวอร์อะไรเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนเราไม่ต้องไปเกรงหรือไปกดดัน pressure ตัวเองมากว่าแบบจะต้องแบบ professional เพราะว่าบางทีเราพูดคำศัพท์ที่สวยหรู แขกก็ฟังไม่รู้เรื่อง และถ้าแขกฟังไม่รู้เรื่องก็สื่อสารกับเราไม่รู้เรื่อง และมันก็จะเป็นปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือเราทำไงก็ได้ สื่อสารกับแขกใช้อะไรก็ได้ ให้แขกเข้าใจ ให้รู้เรื่องให้ตรงกับที่เราต้องการจะสื่อง่ายที่สุดว่าพอเราพูดไปแล้วอะเราก็ถามเขาว่า do you understand me or do you have any question to ask me อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถามเขาว่าเขามีอะไรจะสงสัยไหม บางอย่างเราคิดว่าเราสื่อสารแล้วพูดเข้าใจแล้วอะเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ อาจจะด้วยคำศัพท์ อาจจะด้วยสำเนียงเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการสื่อสารและก็ลงท้ายด้วยกันว่าเอ่อมีอะไรสงสัยไหมคะ มีอะไรงงไหมคะ หนูพูดเร็วไปไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เราควรที่จะถามแบบเนี้ยตบท้ายเสมอ เพราะบางคนแขกบางคนไม่เข้าใจแต่ไม่กล้าถามก็มี เพราะฉะนั้นการแสดงความ friendly ความใส่ใจเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆนะ สิ่งที่เราควรจะมีหรือว่าเตรียมตัวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องควบคุมอารมณ์ให้เป็นนะคะ เพราะว่าหน้า front เนี่ยมันเป็นศูนย์รวมมันเป็นจุด center ทุกอย่าง ไม่ว่าแขกจะเจออะไรมาเขาจะมาถามเราเขาจะให้เราดีลทุกอย่าง แล้วก็เราจะต้องจัดการหลังบ้าน จัดการดีลกับคุณแม่บ้านดีลกับทาง เอฟ แอนด์ บี ทุกอย่างมันจะต้องมันจะต้องให้เนียบให้เรียบร้อยอะค่ะ เออต่อให้หลังบ้านเราวุ่นวายแค่ไหนอะหลังบ้านในที่นี้คือหมายถึงว่าเอ่อการดีลกับพวกเพื่อนๆด้วยกันเอง หรือแม้แต่การดีลกับแผนกต่างๆเนี่ยเราจะให้มันออกมาแบบให้มันมาวุ่นวายต่อหน้าแขกไม่ได้อะเออ เราจะต้องแบบรอสักครู่นะคะ ถึงแม้ว่าข้างในแบบวุ่นวายแบบ แล้วก็แบบเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราก็ต้องแบบเนี้ย คือเราจะต้องทำให้เขารู้สึกใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ เราก็ต้องมีใจในการรักในการรักการบริการนะคะ อืม ยิ่งห้าดาวนี่คือไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นความคาดหวังยังไงก็มาเต็ม เพราะว่าได้ขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นห้าดาว ความคาดหวังของการบริการยังไงก็สูง ความคาดหวังการได้รับก็สูงไปตามๆกัน อืม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าทำงานโรงแรมและเป็นหน้า front ยังไงก็หนีไม่พ้นในเรื่องของความกดดันนะคะ การควบคุมอารมณ์ การรับแรงกดดันให้ดี แล้วก็มีใจรักการบริการนะคะ เราเข้างานต้องให้ตรงต่อเวลา แต่เวลาพักของเราอาจจะไม่ตรงต่อเวลานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าพนักงานน้อยแล้วแขกเยอะ อ่ะ เป็นปัญหาค่ะ ก็ต้องทำใจว่าอาจจะไม่ได้กินข้าวตรงเวลา หรืออาจจะไม่ได้กินเลย เพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงที่แบบ high season หรือแขกเยอะๆแล้วพนักงานไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้อง skip การพักเที่ยงของเราไปก่อน หรือการกินข้าวของเราไปก่อน หรืออาจจะได้กินข้าว แต่อาจจะไม่ได้กินถึงครึ่งชั่วโมง อาจจะไม่ได้พักหนึ่งชั่วโมง แต่อาจจะแบบกินเสร็จสิบนาทีลุกเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนน้อยต้องรีบไปรีบมานะคะ งานตรงนี้ และนั่นก็คือประสบการณ์การฝึกงานโรงแรมรีวิวเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ที่จำได้นะ อันนี้คือความรู้สึกแป้งมีความสุขมากตลอดระยะเวลาห้าเดือนนิดๆน่ะ ไม่มีวันไหนเลยที่รู้สึกไม่ชอบงานโรงแรม แป้งชอบมากๆแล้วแป้งก็ยังอยากกลับไปทำอีกอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือด้วยสถานการณ์หลายๆอย่าง อย่างเช่นว่าเออแป้งขึ้นในไปในระดับมหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ยังคาดหวังว่าแบบ สนใจจะลองถือไปเป็นพนักงานอีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ด้วยความที่แป้งร่ำไปฝึกที่ห้าดาวใช่ปะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละ ก็มีโอกาสได้เจอแบบ ดาราด้วยนะคะ ได้เจอตอนนั้นไปเดินเขาหงอนนาคอะเราก็เจอหมากปริญกับคิมเบอร์รี่แบบ หล่อมากนะคะ แล้วก็สวยมากด้วย แล้วก็ได้เจอเคนธีรเดชด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป แล้วก็ได้เจอรายการเปรี้ยวปาก ได้แอบเข้าไปในซีนของรายการเปรี้ยวปากด้วยนะคะ แบบช็อตเดินนิดเดียวนะคะแหละ มันเป็นอะไรที่แบบมันได้มากกว่า มันได้มากกว่าความรู้ของการทำงานโรงแรม มันได้มากกว่ามิตรภาพ มันได้หลายๆอย่างเยอะมาก แป้งเลยรู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่แป้งเลือกไปฝึกที่โรงแรมนี้ ไม่ผิดหวังเลย ถึงแม้ว่าที่ฉันจะไม่ได้ค่าตอบแทนที่ฉันก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแบบมันเต็มอิ่มมาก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 นะคะ แล้วก็อยากจะว่าขอบคุณพี่ๆนะคะที่ อดทนมากับหนูตลอดระยะเวลาห้าเดือนกว่าๆแล้วก็ขอบคุณที่คอยสั่งคอยสอน คอยตักเตือน คอยสอนงาน แล้วก็คอยตอบคำถามเวลาที่หนูสงสัยตลอดเวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็คิดถึงพี่ๆที่ทำงานทุกคนเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ ได้แนวทาง guideline ใดๆต่างๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ใครที่กำลังไปฝึกงานโรงแรม ไปฝึก front ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย